สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละ3คู่ เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่เนี่ยยกมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลา3ทุ่มตรงไปดูเกมที่ซิตี้กราวกันนะครับวันนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมอันดับ3ที่เปิดบ้านเจอทางทีมบ๊วยนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับทีมอันดับ 20 โดยคู่ที่เจอกันมาเกมที่แล้วเนี่ยเป็นฟอเรสต์ชนะ 1-0 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับฟอเรสต์เนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับไม่มีแพ้เลยครับเป็นการชนะ 4 เสมอ 1 เกมล่าสุดก็เสมอกับทางลิเวอร์พูล1-1ครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันชนะ 1 แพ้ 4 ครับเกมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบมีดราม่าเล็กๆนะครับ3-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะฟอเรสต์เนี่ยมีตรงกลางมีมอร์แกนกิฟส์ไวท์นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันตรงกลางไทเลอร์ดิบลิงครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางปอล โอนูอาชูครับก็ต้องบอกว่าฟอเรสต์ร้อนแรงสุดๆเลยนะครับชนะ 6 จาก 7 เกมหลังแบบไม่มีแพ้เลยนะฮะและเกมรุกก็น่ากลัวใช้ได้แถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันครับบ๊วยของตารางเนี่ยแพ้ในลีกมา 4 เกมติดและเกมรับเสียประตู ประมาณ 4 เกมหลังเกมละ 3 ประตูนะฮะเพราะฉะนั้นดูภาพรวมแล้วไม่น่าจะต้านไหวครับผมมองว่า Forest จะแรงต่อด้วยการเปิดบ้านทุบเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-0ครับ คู่ที่2เวลา3ทุ่มเหมือนกันครับไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับ 12 วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนส์ทีมอันดับ 9 นะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางไบรตันชนะ 2-1 ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ แมนยูเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 3-1 อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับส่วนทางไบรตันเนี่ย ชนะ 2 เสมอ 3 ครับเกมล่าสุดชนะอิปสวิชมา 2-0 ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้ตนกำลังเป็นตัวแบกเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอามัดดิอาโลเนี่ยลงแน่นอนนะครับโดยหน้าเป้าน่าจะเป็นโอกาสของทางโจชัวเซิร์กเซ่ครับส่วนทางไบรตันเนี่ย จะมีทางคารุมิโตมะครับลากเรือริมเส้นนะครับปีกญี่ปุ่นนะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์จินิโอรุตเตอร์ครับก็ต้องบอกว่าแมนยูความมั่นใจกำลังมาเต็มๆนะฮะแล้วก็สปิริตในทีมตอนนี้อาโมริมทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแถมนี้เล่นในบ้านด้วยนะส่วนทางไบรตันเนี่ยช่วงหลังอาการไม่ค่อยดีครับหนักเสมอไปหน่อยนะครับและที่สำคัญคือสร้างความแค้นไว้จากการเจอกันคราวที่แล้วนะฮะวันนี้เจองานหนักแน่นอนเพราะฉะนั้นผมดูภาพรวมแล้ว แมนยูกำลังใจดีครับน่าจะดีพอจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไบรตันได้2-1ครับ คู่สุดท้ายไปที่คู่ดึกนะฮะ 5 ทุ่มครึ่งครับไปดูอิปสวิชครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนซิตี้นะฮะโดยอิปสวิชนี่เป็นทีมอันดับ 18 ครับแมนซิตี้ทีมอันดับ 6 ไปดูที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ อิปสวิชเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดแพ้ไบรตันมา 2-0 ครับส่วนทางซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่มีแพ้เลยนะครับ เกมล่าสุดก็เสมอทางเบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 ครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะอิปสวิชเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะเป็นทางโอมารีฮัชชินสันครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเลียมดีแลบส่วนทางซิตี้ตรงกลางเบร์นาโดซิลวาครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์ลิงฮาลันด์ครับก็ต้องบอกว่าอิปสวิชอาการยังหนักนะครับดูแล้ว มาตรฐานของเขาพวกเขาเนี่ยยังไม่ผ่านระดับทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับสภาพทีมก็ค่อนข้างจะเละเทะครับส่วนทางซิตี้เนี่ย เริ่มกลับมาตั้งหลักมั่นใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแม้ว่าจะเสมอเกมล่าสุดแต่ว่าภาพรวมบอกชัดเจนว่าทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วอิปสวิชเล่นในบ้านก็ดูแล้วรอดยากครับผมมองว่าแมนเชสเตอร์มีดีพอจะบุกมาตบเอาชนะอิปสวิชได้เลย 2-0 เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับฟอเรสต์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไม่ยากครับ 2-0 ครับคู่ที่ 2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 2-1 และคู่สุดท้ายครับอิปสวิชจะยังห่วยต่อไปด้วยการเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ